สวัสดีครับพี่ๆชาวพระเครื่องวัดพระญาติการามบารมีหลวงพ่อกันกับต้นวัดพระญาติทุกท่านนะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูผลงานเมื่อเช้านี้ตลาดพระหน้าวังจันทรเกษมอีกแล้วนะทุกอังคารนะ ได้อะไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่า นะครับ อันนี้เป็นพระขุนแผน ปีสี่เก้านะ เนื้อผงพุทธคุณ นี่มีเนื้อเคลือบแล้วก็มีเนื้อผงพุทธคุณอย่างนี้นะครับคนละบล็อกกันนะเนื้อเคลือบน่าจะเป็นบล็อกเหล็กอันนี้จะเป็นบล็อกยางนะบล็อก จะมีเกศา นะฮะ ถ้าเนื้อนี้มีเกศานะเกศาวัดเฉลิมนะ นะครับหน้าสวยๆอย่างนี้นะบนสันจัดๆอย่างนี้เลยเนี่ย ไม่ค่อยเจอเท่าไหร่นะครับนานๆเจอทีหนึ่ง ตรงนี้สวยนะหน้าตาดี หน้าตาชัดสมบูรณ์ดีนะครับเกศาเห็นชัด นะแล้วก็ในถุงเรามีอะไรบ้างเดี๋ยว เนี่ยได้หลายรายการนะเมื่อเช้า พอได้พอได้ของติดไม้ติดมือกลับมาบ้าน อันนี้รูปหล่อหลวงพ่อเฉลิมรุ่นแรก นะองค์นี้สวยนะ หน้าตาหล่อใช่ องค์นี้สวยฮะองค์นี้สวย อ่า เป็นรูปหล่อรุ่นแรกครับจัดสร้างปีพศสองห้าสี่สองนะครับเก็บไปจน ปีห้าห้ามกราถึงได้นำออกให้เช่าบูชากันตอนนั้น วัดต้องใช้เงินในการ ปฏิสังสอกอ่าปฏิสังขรณ์หลังจากน้ำท่วมใหญ่ปีห้าสี่นะองค์นี้สวยนะครับ หน้าตาชัดเจนนะครับองค์พระจะคลุกด้วยผง พุทธคุณเก่า ทั้งของหลวงพ่อกลั่นหลวงพ่ออั้นนะเก็บไว้ มีอะไรอีกมีเหรียญอาจารย์เภารุ่นแรก อาจารย์เภารุ่นแรกปีสองสี่เก้าห้าเนื้อทองแดง องค์นี้ยังสวยอยู่นะครับยังสวยอยู่ บล็อกยันเลียง หน้าตา ยังสวยฮะ ตัวหนังสือเป็นแท่งเชียว แหม นี่จุดใจตังเห็นติ่งตรงตัวตัดตรงนี้ไหม นี่ฮะจุดใจตังเลยนะครับนี่ มากบ้างน้อยบ้างมันต้องติดนะครับเพราะว่าเป็นตัวตัดเดียวกัน ทั้งยันเลียงแล้วก็ยันจิก ตัวตัดเดียวกันครับ แต่เหรียญยันจิกเนี่ยจะหนากว่ายันเลียงนิดหน่อยเล็กน้อย เหรียญหลวงพ่ออั้นปีสองสาม แน่สิริชัยนี่น่าสวย น่าสวย เนื้อเกินบริเวณหน้าผากนี่เป็นในบล็อกนะ เป็นในบล็อกเป็นในบล็อกมีเจอบ้างครับมีเจอบ้างแต่ที่ที่มีเนื้อเกินเนี่ย สังเกตคือเหรียญจะชัดสวยกว่า ที่เราเจอทั่วไป ก็แปลกแปลก นะฮะตรงสงสื่อชัดเจนดีนะครับอันนี้สวยนะ มีอะไรสองสามหลวงพ่อกลั่น เนี่ยสวยไหม นะ หน้าอย่างนี้สวยนะครับหน้าอย่างนี้หายาก ทีนี้ผมจะบอกว่าจมูกเนี่ยมันเป็นมากเป็นน้อยแล้วแต่มีทุกเหรียญนะครับเพราะว่าการขนส่งสมัยก่อนเนี่ยเขาจะใส่รถไฟมา ใส่รถไฟมาแล้วก็โทรเลขแจ้งทางวัดให้ไปรับนัดวันไปรับที่สถานีรถไฟ เหรียญก็จะใส่ลังมาก็เลยก็เลย ทับทับทับกันมาก็จุดที่สูงที่สุดของเหรียญก็จะยุบลงไป นะเหรียญนี้ถือว่าจมูกสวยแล้วนะครับผมจะบอกให้ถือว่าจมูกสวยแล้วนะ ผิวประหลอดสวยเชียว เอ่ออันนี้หลวงพ่อกลั่นชาตรี ปีศูนย์เจ็ดนะฮะ อันนี้เป็นผิวลมดำนะ ผิวลมดำยังมีติดอยู่น่ารักดี เหรียญแท้ดูง่าย นะตัวหนังสือแท่งๆอย่างนี้ เหรียญแท้ดูง่ายเห็นไหม จุดจ่ายตังค์เล็กๆนะถ้าถ้าเหรียญเห็นไหม เห็นติ่งน้อยๆเหมือนแล้วกันผมพยายามซูมให้ดู เดี๋ยวถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะแกะมาให้ดูแล้วกัน เห็นไหมติ่งน้อยๆเนื้อเกินตรงนี้จุดจ่ายตังค์นะครับ อันนี้เหรียญหลวงปู่ทวดปีห้าห้า ออกวัดสแก นะฮะ ฉลองร้อยแปดปี พระพรหมปัญโยหรือหลวงปู่ดูนั่นเอง ตรงนี้เนื้อทองแดงครับสวย นะสำหรับผู้ศรัทธาในในองค์หลวงปู่ทวดหลวงปู่ดูก็ เป็นอีกรุ่นที่น่าเช่าบูชานะราคายังไม่แพงนะครับ อันนี้เป็นเหรียญ ทวีลาภหลวงพ่อกลั่นทวีลาภปีศูนย์เจ็ด เป็นบล็อกธรรมดาครับแต่ว่าผิวไฟ ผิวไฟ ผิวไฟเนี่ยผมจะบอกว่า ก่อนหน้าที่เป็นกระไหลทองเนี่ยจะต้องเป็นผิวไฟแบบนี้มาก่อน นะครับในเหรียญทวีลาภเนี่ยจะเป็นเหรียญมันจะมีเนื้อผิวไฟกับเป็นกระไหลทอง ทำแค่สองเนื้ออ่าทำแค่เนื้อเดียวก็คือเนื้อทองแดง ไม่มีเนื้อเงินนะครับ แต่ผิวก็จะเป็นผิวไฟแบบนี้กับกระไหลทอง นะฮะองค์นี้สวยนะครับองค์นี้เดิมเลยเห็นไหม หูตาคมผิวไฟเป็นประกายองค์นี้เดิมนะถือว่าสวยมากนะครับเดิมๆเลยคลาสสิกเลย ถือว่าสวยนะ นี่ฮะ ขออนุญาตไม่ไม่ไม่แกะซองมาแล้วที่ผมจะไปเลี่ยมนะ กลัวเหงื่อเราไปไปโดนไปสัมผัสแล้วมันจะผิวเสีย นี่ฮะผิวไฟจี๊ดๆเลยนะ แน่เส้นซ้อนตรงนี้ต้องมีเห็นไหม ปิ้นลึกๆธรรมชาตินี่ปิ้นอย่างนี้ธรรมชาตินะเนี่ยปิ้นธรรมชาติดูหูดูอะไรเนี่ยเห็นไหม เกิดจากรอยกระแทกนะมันจะก็จะปิ้นธรรมชาติอย่างนี้ คลาสสิกฮะ นี่เหรียญชาตรี ชาตรีเนื้อเงินปีศูนย์เจ็ด นี่ฮะ สวยนะเหรียญนี้ สวยนะ ดูหน้าซะก่อน ไงเป็นไง อ่านี่ที่เราเรียกว่าบล็อกเงินใช่ไหม ความลับสวรรค์ เห็นไหมในซุ้มเนี่ย บล็อกเงิน มันมีความคมชัดนะ นี่ฮะ เหรียญนี้ถือว่าสวยเนี่ยครับเวลา เวลาปั๊มไปเรื่อยๆเนี่ย เราสังเกตอย่างเหรียญทองแดงที่มันเป็นจมูกปืดๆเนี่ย เดี๋ยวนะไหนนะ เนี่ยครับ มันเป็นในบล็อกนะ มันเป็นในบล็อกนะเหรียญนี้แทบจะไม่ค่อยไม่ได้ใช้เลยนะมันเป็นในบล็อกนะมันไม่ได้ว่า เหรียญมันใช้งานเยอะมันเป็นในบล็อกนะจมูกจมูกปากที่มันเขาเรียกว่าปากจมูกปืดนะบล็อก ทองแดงแบบนี้ เห็นไหม มันเป็นในบล็อกนะครับ ว่าปั๊มไปเรื่อยๆแล้วมันเกิดความเสียหาย เห็นไหมเนี่ย ตรงนี้โดนจมูกแตะนิดนึงฮะแต่ยังยังสวยนะ เหรียญทำไม่มากครับอยู่แค่ ไม่เกินสองร้อยเหรียญ หายาก หายากนะจริงๆแล้ว มันเหรียญสามหกนะ มงคลลาภเนื้อทองแดง บล็อกวงเดือน นี่เห็นไหมเห็นเส้นวงเดือนไหมนี่เขาเรียกว่าเส้นวงเดือนนะ เรียกว่าสามหกวงเดือนนะ อันนี้เหรียญ ปีห้าเจ็ด บล็อกรองท็อป บล็อกรองท็อปนี่หน้าเต็มนะครับเห็นไหม หน้าเต็มๆแบบนี้ นะเราดู พลิกข้างหลังมาแล้วก็เอียง ตรงตัวลึกเนี่ยจะมีทองแดงปูดขึ้นมา เส้นเสี้ยนวิ่งคมๆด้านหลังเนี่ยเขาเรียกบล็อกรองท็อป นะเพราะหน้ามันสวยไหม คุณดูนะโอเคครับฝากติดตามด้วยนะฮะ เดี๋ยวถ่ายรูปสวยๆลงให้ชมกันขอบคุณครับ